หน้านี้คือการประสมคำประสมระหว่างพยัญชนะที่ตัวอยู่ข้างหน้า สระสองตัวหลังคือสระประสม ด้านบนที่อยู่ด้านบนสระเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์เราจะวางไว้สระตัวแรก สระตัวแรกคือสระตัว R เห็นไหมคะตัว A ตัวอะไรพวกเนี้ย เราต้องดูว่าสระตัวไหนมาก่อน R O E อย่างเงี้ย เราก็จะเอาเสียงวรรณยุกต์พวกนี้ไปวางไว้บนสระตัวที่มันมาก่อนในที่เราเรียง R O E ไม่ใช่รูปที่เราเห็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็อาจเป็นไป หายไป ไป ใจ ใจ
ไม่
ใจ ใจ
เรียน
เมยเหยเมยเมย
เธอไม่
เฮยเหยเฮยเฮย
เรียน
ชุยฉุยชุยชุย
เธอไม่เรียน
ลุยหลุยหลุยลุย
ลุย
ถ้าเราจำพยัญชนะในภาษาจีนได้ปัวพัวมัวฟัวเตอเธอเนอเลอ
อ๋อ
แล้วเรารู้ สระ R O E E U U จำเสียงวรรณยุกต์ได้ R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  เราก็มาทำแบบนี้เลย ถ้าเรารู้พยัญชนะ รู้สระ รู้เสียงวรรณยุกต์ เราก็เอามันมาเทียบคำภาษาไทย เราก็จะเลยรู้เราก็จะรู้ว่าคำนั้นมันอ่านออกเสียงว่าอะไร ถ้าเกิดเราไม่รู้ภาษาจีนเลย แต่เรารู้สระพยัญชนะ เราก็มาเทียบคำ แล้วเราก็จะอ่านคำนั้นได้ พอเราอ่านได้เราก็จะเขียนได้เช่นกัน อ่ะทันไหมคะ ทันไหมคะ
ค่ะสำหรับวิชาของครูนัทนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในครั้งหน้านะคะ ในวิชาภาษาจีน เจเจียน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ